คนดูแค่สอง
ยังไม่ให้ตายเถอะ ก็ อันก่อน นะ พอไม่มี โอ้โหมารัวๆเลย
ต้องแม่ครับคือน้องพีเล่นซะขนาดนั้นน่ะ โอ้โหไม่ไม่รอให้ผมได้เล่นบ้างเลยคือไปไปเร็วมาก
จริงเหรอ
จริงแต่ไม่เป็นไร พูดถึงแล้วไอ้เกมอันนี้ผมน่าจะ stream บ่อยมั้งถ้าไม่ผิดอะ กับเพื่อนนะอาวี stream บ่อย
เห็นเลย
แล้วมันเป็นตอนที่ผมไลฟ์สดแต่ไม่มีใครดูไลฟ์ผมเลย
ไม่ขึ้นเลย
อย่างน้อยอะ
พี่ทำเช้าเกินหรือเปล่า
แบบลงไลฟ์แบบ ยูทูบไม่มีคนดูเลย
ผมไม่ดูนะ
มันเกิดอะไรขึ้น
เช้าเกินผมไม่ดูนะผมบอก
มีคนจะดูผมมาในไลฟ์อะผมควรพูดไหมว่าใคร
คนที่โปรไฟล์สีเขียวใช่ไหม
ใช่แค่คนเดียวที่เขาบอกว่าเขาไปไหนกันหมดทำไมเขาไม่มาดูไลฟ์พี่เลยผมก็เลยบอกว่าไปดูไลฟ์
พี่มาเช้าเกินอ่ะ
เปล่าผมไลฟ์ตอนตีหนึ่ง
โอ้โหไม่แปลกใจครับ
แต่ผมว่า live stream ตอนตีหนึ่งนี่ก็คนดูเยอะนะแต่ว่าแบบ
พี่ ถ้าพี่จะไลฟ์
ไม่รู้ว่าทำไมไม่มาดูนะแต่ก็ไม่เป็นไร
พี่ลองไลฟ์ใน ทวิตดูไหม
เอาไว้ไลฟ์ใหม่ครั้งหน้าก็ได้
พี่จะลองไลฟ์ดูในทวิตดูไหม
ยังครับ
ถ้าไลฟ์ในทวิตอาจจะมีคนดูก็ได้ ถ้าดึกๆหน่อยอะเนาะ
คำถามคือตอนนี้น้องพีทำคลิปไหม
ใช่แล้ว
ปัญหาคือน้องจะชนะพี่สาวได้บ้างไหม
อืม
คือแบบเอาชนะพี่สาวไม่หนักใจหรอกคือหนักใจสุดก็คือ ร้องไห้ช้าเกินอะ แล้วผมไม่รู้พูดอะไร
อืม อะลงอันนั้นได้ไหมเนี่ย TikTok ได้ไหมเนี่ย จะมีใครดูไหมอะ คือ TikTok มันไม่ให้ลงเกี่ยวกับไพ่ใช่ไหมหรือว่ายังไง ขนาดการ์ดยูกิผมลงผมยังลงไม่ได้เลย
เอิ่ม
มันบอกว่าเรากับชุมชน ผมกล่องสุ่มผมก็เปิดการ์ดผมก็เปิดสุ่มกาชาการ์ดไม่ได้
ถ้ากล่องสุ่มน้องก็ต้องเขียนไอ้อันนี้ให้ชัดเจนนะ ว่าทำอะไรบ้างนู่นนี่นั่น แต่ถ้าผมเกี่ยวกับการเล่นเกมไม่ไม่กดนะ แต่ถ้าเป็นลงไอจีเกี่ยวกับตัวอยู่ดีก็ผิดกฎแบบงง
ผมเปิดสุ่มการ์ดผมอยู่ดี TikTok ไม่ให้ลงเฉยเลยบอกว่าละเมิดชุมชนนะ
แต่คลิปเกมนี่ผมลงบ่อยจนทุกคนจะรู้จักผมกันหมดแล้วสภาพ
เลยไม่อยากลง
โดยเฉพาะคุณฟ้าที่เขาเคยด่าว่าอะไรเออนี่นั่นเอ้ย เอาแล้วผมผิดตรงไหนที่ผมเกิดมาเป็นผู้หญิง ผมเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบเล่นตัวละครผู้ชายเป็นชีวิตจิตใจ ทำไมอะผิดตรงไหนครับ ผมผิดตรงไหน
อืม
แล้วผมมักที่จะไปย่านคุณเพื่อแก้เซ็งอะนะ เพราะว่ามันจะมีสนามแข่งที่ผมชอบเล่นอะ
คือลงไม่ได้ ถ้าลงไม่ได้ก็คือลงได้เลยเนาะ เฉยเลย แสบหัวเราะเฉยเลย อะไรเนี่ย
ผมไม่รู้คือน้องโดน double บ่อยนะ คือ double อะจริงๆน้องควรเก็บไปท้ายเกมเว้ยถ้าน้องมันลงก่อนอะโอกาสมันก็จะพลิกยากไง เตือนแล้วนะว่าอย่าลง double บ่อย
มี นี่ไง อืม อืมอืม อืม โอ้โหขาดโอกาสแต่ไม่เป็นไร ผมเห็นพี่คนหนึ่งอ่ะ ทั้งใน TikTok ทั้งในเลยอ่ะเขาขึ้น feed ผมอ่ะ เขาจะสามสิบอยู่แล้วแต่ทำไมเขาน่ารักจังเลย เขาดูแลตัวเอง
เพื่อนผมก็คือไม่ยอมไลฟ์สักทีผู้ติดตามถึงสามพันคนแล้ว
ไลฟ์ไหนเหรอ
ผมส่งรูป TikTok ให้เพื่อนดู
ผมจะดู จะดูผู้ติดตามช่องพี่มา
แล้วบอกให้เพื่อนติดตาม TikTok น้องให้ด้วย
ผมจะดูดช่องผู้ติดตามช่องเขาเลยช่องพี่มา
น้องที่จะดูแล้วครับ
ก็ดูได้ไหมไม่รู้แหละ แต่ว่าให้มาได้มาสักคนสองคน
ดูคลิปอะนะ
จะบ้าเหรอใครจะไปดูดคลิปพี่ โอ้โห ขนาด
ถ้าดูคลิปผมเมื่อไหร่คือเรียบร้อยโดนระบบเรียบร้อย
ขนาดผมจะทำคลิปพืชซอมบี้ผมกะจะดูดคลิปคนอื่นมาแล้วแต่ผมไม่ทำอ่ะ ผมตั้งใจแบบตั้งใจมากๆเลยนะ เล่นด่านเดิมซ้ำไปซ้ำมาเพื่อเก็บตังค์ซื้อตัวละคร ให้ครบอะ แล้วก็ไม่มีใครดู
คุณทำไปฟังผม เกม Free Fire เลิกล่าค่าหัวผมสักที ผมรู้ตัวดีว่าผมขึ้นแรงแดงมาหลายครั้งจนทุกคนหมั่นไส้ผม เพราะภายนอกผมทำเป็นว่าเล่นหวยใช่ไหมแต่จริงๆอะเล่นตึงผมก็ทำได้นะแต่ว่าผมไม่ก้ล้าเล่นให้ทุกคนดู
เฮ้ยมีใครเขามา มีใครเข้ามา
สวัสดีคนทั้งหลายเลยนะ
แป๊บนะแป๊บ ผมจะเอายังไงกับชีวิตต่อ ฮ่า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  เฮ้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  ชนะ
ชนะแต่ได้แค่ตาเดียว
เฮ้เฮ้เฮ้
คำว่าก่อนน้องพี่ปวดหัวมาก คือแบบโอ้โหว่าจะได้นี่คือผมปวดหัวกับน้องเองอะทุกคนเคยเหมือนไหม
อืม อันนี้ไปแล้วกัน
แต่ถ้าเล่นเป็น Free Fire นี่คือแบบ
ก็ปวดหัวอยู่ดี
คำท้าที่ผมเจอบ่อยไม่ลองหนึ่งหนึ่งกับน้องตัวเอง
ไม่เอา เดี๋ยวร้องไห้ค่ะ
<laughs> ผมว่าผมจะเป็นคนใจอ่อนนะทุกคน ดูทรงเนี่ยผมก็ต้องใจอ่อนอยู่ไหม
อืม อันนี้ก็ไม่ได้ อ่า นี่
ออกไพ่เกินหรือเวลาหมดครับ
อืม อันนี้แล้วกัน โอ้โห อ๋อ ได้แค่นี้ด้วย
ส่วนผมก็จะลงเกี่ยวกับเกมใหม่ๆบ้างไปรีวิวอะไรเงี้ย
ด้วย
แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีคนดูเพิ่มขึ้นหรือจะน้อยลงเดิม ผมว่าน่าจะน้อยลง ดูทรงแล้วยังไงก็น้อยลงอะ
ไม่ขึ้นฟรี ไม่ขึ้นฟรีเลยให้ตายเถอะ ขนาดคนที่เขาเออผมว่าน่าจะเกี่ยวกับปกคลิปด้วยมั้งเขาอาจจะเห็นเรา แต่ว่ายังไม่สนใจไง เห็นไหมเห็นเราใช่ไหมแต่เขาไม่สนใจเราเฉย
อีกไม่นานของผมมีปกคลิปตลอดเนี่ยแต่น้องที่ไม่มีเลย
ผมขี้เกียจทำ <laughs> ขี้เกีย ตลอดนะเด็กอ้วนคนขี้เกียจ เด็กอ้วนจะรอดไหมเนี่ย เด็กอ้วนจะรอดไหมเนี่ย
รอด อย่าคิดลงไปเลขสองมาเด็ดขาดนะไม่งั้นโดน
เกิดอะไรทำเรื่องสองไม่ได้เอาไม่มี ไม่มี ซ้ำได้ไหมเนี่ยอืม เอ้ย ได้ด้วย Happy birthday to you Happy to you อ่ะ ได้ แพ้แน่เลย อืมชนะอีกแล้ว ชนะ
ไลฟ์ครบสิบห้านาทีผมเพิ่งสังเกตโอ้โห
ทำไมพายมันไม่เปิดเปิดสิ สวยดีกว่า อืม โอ้โหอะไรอ่ะ อืมมีจะให้อะไรอ๋อ จะให้เรียกแบบนี้เราเล่นไม่ได้ ผมไม่สนแล้วพี่ ผมจะทำให้ดูโครงการเลย ตอนที่หนึ่งแม่งเหมือนกันเลย ไม่ไหว อะไรไม่รู้ ผมยอมแค่ตอนที่หนึ่งแล้วก็ถ้าอยากดูต่อก็คอมเมนต์มาแล้วกัน ไม่มีใครคอมเมนต์เลย
อยากดูต่อช่วยคอมเมนต์หน่อยค่ะแต่ผมว่าคนเดิมนั่นแหละในสเปโต้ น่าจะคอมเมนต์
ไม่มีใครดูเลย
แล้วก็พี่พลอย
อ้าวไม่ได้วางไพ่มัวแต่พูด เออไม่ได้วางไพ่มัวแต่พูด
แค่นี้ไม่ได้นะ
ก็ จริงนี่มันไม่มีใครอยากดูว่า มันไม่มี
คลิปน้องน่าใจผมนะผู้ติดก็เยอะกว่าผมแล้วนะตอนนี้
จะบ้าพี่
ผมทำที่ stream เองยังไม่มีใครสนใจผมเลย YouTube มีแต่คนดูในตอกกัน
ยี่สิบต่อร้อย
บอกแล้ว
ยี่สิบต่อร้อยนะพี่ ใครเยอะกว่า
นะครับ
ยี่สิบต่อร้อยเลยนะ พี่จะบ้าเหรอ
บางทีคนดูเยอะกว่าผมนะ
แต่ผมเกลียดทำ ทำไปแล้วมันไม่ถึง มันไม่ถึงเป้าที่ผมคาดหวัง
ใครก็ได้นะทุกคนช่วยติดตามช่องเราน้องหน่อยนะ
มันมันไม่ถึง
แล้วไปคอมเมนต์ว่าช่วยตั้งใจทำคลิปหน่อยทีขอร้องละให้ช่วยเราหน่อยนะ
มันไม่ถึงเป้าที่ผมหวัง มันไม่ถึงเป้าที่ผมหวัง ผมแค่อยากได้ เหมือนแซงคลิปเก่าได้ คลิปเก่าประมาณร้อยสามสิบนั่นแหละ แต่มันแซงไม่ได้ ไอตอนที่ผมกำลังตั้งใจทำอะ
ของผมคลิปเก่าขึ้นฟีดคลิปใหม่ไม่ขึ้นฟีดเลย
แล้วรู้ไหมคลิปไหนที่มันนิยมที่สุดพี่ มันไม่ใช่วิดีโอยาวนะ
ผมรู้
มันเป็นวิดีโอสั้น
แต่ผมไม่พูดเพราะว่าน้องพี่คือเศร้าแน่นอน
โอ้โห โปเกมอน คลิปช็อตโปเกมอน สี่ร้อยจะห้าร้อยแล้วตอนนี้จำว่าเรื่องไง ผมให้ดูคลิปสั้นก่อนแล้วก็มาดูคลิปยาวที่เป็นดูคลิปสั้นเดียวเลย เหมือนว่าดูได้ไม่ดูก็ได้ดูก็ปัดทิ้ง
Free Fire หรือผมจะลงเป็นคลิปสั้น
ดูจบแล้วดูจบแล้วไม่มีต่อก็ปัดทิ้งเหมือนว่าเขาไม่สนใจ สี่ร้อยคนหรือว่าเขาฟังภาษาไทยไม่ออก อันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่แค่มาดูด้วย
ส่วนมากก็เป็นคนลาวที่ดูคลิปผมอะ
อืม
พูดถึงคนลาว น้องเองก็เคยมีคนเอเชียไม่ใช่หรอที่มาดู
มีญี่ปุ่นด้วยแต่ตอนนี้ไม่ดูแล้วมั้ง มีญี่ปุ่นมีอเมริกาด้วยที่มาดู
ญี่ปุ่นผมไม่ต้องพูดถึง ใน TikTok นี่เพียบอะ
ไม่มีใครคอมเมนต์เลย คุณจะบ้าหรือไง คุณหลายไม่คอมเมนต์ไม่มีกดไลค์ คุณขี้เกียจใช่ไหมหรือว่าไม่อยากคุยกับผม
ความใจผมหมด
ผมไม่สนนะใครจะด่าหรือใครจะดราม่าอะไรผมก็ไม่สนนะ คุณจะมาดราม่าผมก็ได้ไม่เกี่ยว ยังไงผมก็ไม่สนอยู่แล้ว ไปหาแพ้ มัวแต่พูดมากก็เลยแพ้นะ ไม่ได้วางไพ่ตั้งหลายรอบ
ไม่ใช่เลยจริงๆ
<laughs> ทำไมคลิปนี้มันดราม่าจังเลย
มันดราม่าแต่คนกดไลค์ไม่มีเลยสัก คนหนู
เปลี่ยนเกมเหรอ อ่า ถ้าจบเกมแล้วผม
ใช่
แค่นี้นะ บ๊ายบายนะ ไม่ได้ยินอะไรใช่ไหม ผมบ่นนะ หรือว่าตัดออกก็ไม่ได้แล้ว
ได้ยินค่ะ
ตัดออกก็คงจะไม่ทันแล้วใช่ไหม บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน
ใช่
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้